โปไว้โปหนึ่งแดง โปละ
ไหนบอก
เออใช่ดิแน่แน่ กูฟันธงได้กูตัวดูดโป ดูออกเว้ยตัวไหนโปไม่โป
Okay, let's go.
กูสงสัยแต่ไอ้รอบที่หลุดละ ที่ทั้งทั้งเซิร์ฟค้างอะ น่ะไอ้เหี้ยกระโดดด้วย อุ้ยเอาหัวเวน กระโดดนะเว้ยในฮอในฮอระเบิดเอ้าเออตายโง่เอง เว้ยเอ้ยแม่งเข้าฮอเต็มเลย โอ้ระเบิดยัดฮอไม่ได้เลย
ตายแล้วนี่
เออมันตายไปแล้ว มึงมาเก็บข้างซ้ายเนี่ย
Headshot.
บนป้ายโอ้มันโดดขึ้นอ่ะ เก็บตัวอื่นก่อนกัน
Our facility is under attack.
แม่งโปกระโดดไปที่นี่ อุ้ยเชียตก ไปลอยแม่งละแต่ลอยไม่ได้หรอก เจอโปเงี้ย นะไอ้เหี้ยกระโดดด้วยนั่นกระโดด
หายไปอยู่ไหนอะ
โอ้ยเหี้ย
ไหนไหน
แม่งกระโดดมาถึงฐานอ่ะ
หรอไปจังวะ
จี เอ็ม เห็นไม่ชัดก็ไม่รู้ว่าไงละ กูเดินตามหลังมันอยู่อ่ะ
Okay, let's go.
โอ้ย โหโห มาบนซ้ายแล้วเอาหายไปไหนวะ ไม่กระโดดเว้ยกระโดดจะเหยียบฮอเพราะว่า เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เราไม่เก็บ
Double kill.
วิตาย
Triple kill.
อยู่ในฮออีกใช่ไหม
Headshot.
โอ้ไป
Chain killer.
เกือบตายแล้วกู
โอ้ยนี่ไงเห็นตาเลย
เนี่ยไอ้สัตว์โดด
เนี่ย
โอ้ยเฮียจะเก็บโปแม่งก็ กากขั้นเทพจริงอะ ศาสตร์ล็อกหัวด้วย น้องแม่งกระโดดเลย น้องพี่บอกโปรตั้งนานแล้วน้อง เฮ้ย
Headshot.
เออ ยอด โหดมากระเบิดฆ่าโปรได้
Double kill. Our facility is under attack.
<laughs> อุ้ยเฮียโดนหลังเว้ย jumper jumper โดนเยอะ โอ้ยเฮีย ยิงไม่ได้เลย แย่แย่แย่ รอบต่อไปโดดเหยียบฮอแล้วเว้ย ถ้าทันนะ
โอ้
อุ้ย เบื่อโอ้ โง่ตายไป ไงโดดบ่อยจะตายหาเลย
ใช่ไงมันโดดแล้วมันเสียเลือดไง
อืม เอาเหรอเสียเลือดด้วยวะ เฮียมันอยู่ซ้ายเว้ย อุ้ยเฮียล็อกเป้าด้วย โดนแม่งยิงไปหกตัวแล้ว เออโอ้ยสุดยอดน้องกู
Headshot.
อุ้ยเฮียมาถึงก็โดนโปรยแล้ว โดนระเบิดจากการโปรนั่นแหละเยี่ยม โอ้ยเฮีย กูไม่ทันวิ่งไปไหนเลยไอ้สัตว์ตายก็ โห
โอ้ยผมว่ามันเป็นหนังคุยกันวะ
อืมไอ้สัตว์ เฮ้ยอยู่ที่ฐานเว้ย เกิดไม่ทันอีกจะยิงแม่งหน่อยสัตว์ตายไปเยอะแล้ว
มึงถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่ดิถามแปลกๆเออ
เออ
อุ้ยอุ้ยโป๊ะเลย ไม่รู้ว่ากูขึ้นฮอแล้วกูไม่สนอะไรอย่างอื่นแล้ว กูสู้กับโปไม่ไหวเว้ย
ที่เขาเขียนไม่ได้เลยสัตว์
คำมาคำทำไม่ได้ไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ยโดนโดนยิง อ่าไม่ใช่ด้วย ไม่น่าทำหาไม่ได้ แข่งเข้าไป
โอ้ยอยู่หน้าห้องเลย
ผมก็ส่งแบนละ เกมก็ไม่ต้องตรวจสอบมั้งโปรจริง โอ้ยโป
Our facility is under attack.
อะไรนะ หลังหลังหลังเฮ้ยหลังหลังมึงอะบุกถึงฐานไม่ต้องละตายหาแล้ว
กูจะยิงโปรไอ้สัตว์หมันไส้ โดนเยอะแล้วเนี่ยเหี้ย
กูกลับ <laughs> โปหน้าฐานอุ้ยเฮีย ไม่ต้องทำเฮียแล้ว
ยิงฮอหน่อยโว้ยเหี้ย
เออยิงอยู่เว้ย แพ้ไอ้เฮีย
ไปเว้ย ไอ้สัตว์เออตามฮอดิฮอดิเออ
เออนั่น แหละสุดยอด
Blue team win.
อ๋อ
ดึงแดงครับ จบคลิป